สวัสดีค่ะนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ แปดสิบสาม รุ่นพิเศษก็คือ VTCT Level สาม Thai Massage บวกกับ Aroma Massage Therapy เป็นคอร์สอะไรคะครูฝน
เป็นคอร์สของ วี ไอ พี Super VIP ค่ะ
อันนี้ซูเปอร์เลยนะคะ กินหรูอยู่สบายนะคะ
อยู่สบาย why not
พอตกเย็นก็เป็นไงคะ
เมา
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แล้วก็นะคะ congratulation กับทุกคนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบ one day course นะคะ ใบนี้สามารถที่จะเอาไปทำงานได้เลยนะคะ ซื้อประกันแล้วก็สามารถที่จะไปสมัครงานได้เลย แล้วก็รออีกใบหนึ่งก็คือ VTCT Level สาม Thai Massage ก็อีกประมาณ แปด week นะคะ ก็เอาใบนั้นเวลาไปสมัครงานคุณสามารถใช้ใบนี้กับใบ Thai Massage คู่กันแล้วก็ทำงานได้ทั้ง Thai Massage แล้วก็ Aroma Therapy Massage ก็คือ Oil Massage เนาะแล้วก็ Without Oil Massage นะคะ
รู้เยอะมาก
ข่าวว่าข่าวว่าเรียนจบแล้วไปเปิดร้านเลยใช่ไหม
เอ่อ ครับผมครับผมก็หวังว่าหวังว่าในอนาคตเร็วๆนี้
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกว่าเอ่อได้อะไรจากคลาสนี้ของ วี ไอ ที คลาส
เอ่อคลาสนี้เหรอครับ ได้เทคนิค basic ทุกอย่างตั้งแต่พื้นฐานจนไปถึงเอ่อ advance เลยก็ว่าได้อ่าโดยเฉพาะที่เวลาที่ที่เรามาทำเนี่ย เราก็ไม่ได้มีเวลากันมากเนาะ
ใช่
ใช่แต่ว่าเราก็แบบพยายามทำทุกวินาทีให้มันให้มันมีคุณค่าให้มันได้ได้เอ่อวิชาที่ที่เรียนไป
จากคุณครูค่ะ เขาสามารถถ่ายทอดความรู้ให้เราโดยที่ไม่มีกั๊กอะค่ะ มาเรียนกันนะคะ
พี่นิดนะคะพี่นิดคนสวยนะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์สตาร์นะคะ เป็นซูเปอร์สตาร์แห่งคลาสของเรานะคะ
เพื่อนๆหัวเราะตลอดค่ะ คนคนแก่ไม่เครียดค่ะจะจำอะไรไม่ค่อยได้ แต่เพื่อนๆช่วยค่ะ คุณครูก็อดทนมีความอดทนสูงมากค่ะ
พี่นิดรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมกับการสอนของครูแคทกับ
อดทนสูงเหมือนกับที่ครูเขาให้มาค่ะ แล้วเราก็จะต้องได้ไม่มากก็น้อย แล้วเราก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มขึ้น
อืม
ขอให้มีความพยายามและอดทนค่ะได้แน่นอน
แล้วอายุเป็นอุปสรรคไหม
อุ้ยอายุไม่เป็นอุปสรรคค่ะ แก่กว่านิดก็เรียนได้ค่ะนิดห้าสิบแล้ว นิดนิดก็ยังมาเรียนอยู่
อืม
คนที่หกสิบ welcome เลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเป็น
เนาะ
Therapy Massage ที่ดีไม่จำเป็นต้องอายุน้อยอายุเยอะ ให้มีฝีมือ ให้นวดถูกหลัก ให้รู้เส้น แล้วก็มีความปลอดภัย แล้วก็มีครูที่ดี อย่างครูฝนและครูแคทค่ะ
อะไรที่เอ่อ ที่โมจะพูดพี่นิดพูดไปหมด
เขาบอกคนสวยไม่พูดมากค่ะ
คนสวย อบอุ่นค่ะครูน่ารัก แต่ว่าตอนท้ายๆนี่ก็จะแบบว่าพี่นิดท่าไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น่ารักค่ะ มามาเลยค่ะ
อาจจะฝาก
ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของร้านนวดนะคะ
อืม
แม้ว่าไม่มีประสบการณ์หรือว่านวดไม่เป็น ก็มาหาครูแคทได้ครูฝนได้ค่ะ แนะนำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การเริ่มต้น จากที่ไม่รู้อะไรเลยครูแคทสอนให้หมดเลยค่ะครูแคทไม่ห่วงวิชาค่ะครูฝนก็ไม่ห่วงวิชา อยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะ
มาท็อป
เอเพราะว่าเรามาอยู่ในโลกของผู้หญิง
อื
อ่า
อ่า
ม
ต้องต้อง patient แล้วก็ต้องพยายามแบบ อ่าตามเขา แล้วก็อ่าพยายามปรับสภาพตัวกับเข้ากับสิ่งแวดล้อมให้ได้
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับเพื่อนๆ หรือใครที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพเป็นจากที่ทำงานอยู่แล้วแล้วอยากจะเปลี่ยนอาชีพเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออยากจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่ๆแคทก็แนะนำนะคะ เรื่องของการเรียนการสอนหรือการมีใบ certificate เพื่อไปทำธุรกิจใหม่ๆแคทว่ามันเป็นอะไรที่วิเศษในในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเรื่องของ health healthy เนี่ยจะมาแรงมากเทรนด์พวกนี้จะมาแรงคนจะกลับมาเอ่อ healing ร่างกายกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดหรือการบำบัด
ที่สนใจนะคะที่อยากจะเข้ามาสู่วงการนวดนะคะเปิดร้านเป็นเจ้าของก็ติดต่อกันเข้ามาคือเราไม่ได้แค่ว่าจะนวดเป็นหรือไม่เป็นเราได้เพื่อนเราได้ connection
ใช่
ถูก
ด้วย
ถูกต้อง
ต้อง
นะ
ถูกต้อง
ใครที่แบบสนใจก็อย่าลืมนะคะ inbox มาสอบถามแคทหรือว่าติดต่อแคทได้ที่ทัก ไลน์ แอท Krukat UK แล้วเจอกันค่ะ บา
บา
ได้ครับ
ย
ย